ประมาณสัก อาจจะประมาณสักห้างวดปหนึ่งหลักแสนนะ
นิดหน่อย
นี่ครั้งสุดท้าย ออกแปดศูนย์ห้าครั้งก่อนนู้นออกหนึ่งเก้าหก แล้วมาออกงวดนี้ด้วยมันเป็นตัวเดียวกันเป็นหนึ่งหลักแสนด้วยแล้วเก้าสามห้า สองเจ็ดสองและสามศูนย์สาม งวดนั้นผมดูอยู่แต่ผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่คิดว่าจะออกแต่เราก็เดาอยู่ว่าศูนย์มา
ใช่
ถือว่าถูกอยู่แต่ว่าถูกศูนย์ตัวเดียว วันนี้ให้แนวคิดว่า ผมว่าคงไม่เกินตรงนี้อะ เผยทั้งบนเลขล่างก็น่าอยู่ตรงนี้เลยอะ เบื้องต้นถือว่าเป็นบนก่อนทำไมตัวหัวผมถึงพูดตัวหัวแล้วมีโอกาสมาข้างหลัง จะให้ดูเนอะเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่ไปตัวแรกก่อนมันออกอะไรนะ คือน่าจะโอเคแล้วล่ะประมาณหนึ่ง ชัดหรือเปล่าเนาะ น่าจะชัดเนาะ ตัวหัวตัวแรกประมาณห้างวด ออกสามศูนย์สามนั่นนี่ งวดต่อมาก็ออกสองเจ็ดสอง งวดต่อมาก็ออกสามเก้าห้า งวดต่อมาก็ออกหนึ่งเก้าหกไม่โชว์สามตัวนะ งวดต่อมาก็ออกศูนย์ห้างวดต่อไปคือเจ็ดสาม
ชัด
คืองวดต่อไปคือตัวนี้ สามเจ็ด เจ็ดสามนะ ผมไม่เขียนหรือเปล่าไปเขียนให้เขียนหรือเปล่า แม่ฉัดไปเขียนหรือเปล่า
ๆอืมแล้วพรุ่งนี้ก็เขียน
พรุ่งนี้ใครเขียนดีกว่า
อืม
แต่ผมให้ไปเบื้องต้นนี่มันเป็นตัวหัวกับตัวที่จะออกตัวหางมีค่าเท่ากัน อาจจะมีการพลิกหน่อยนี่
หัวหางคล้ายๆกันนะ
เจ็ดสามสามเจ็ดยังไงก็ต้องออกห้าสามเจ็ดได้ไม่ได้ สองสามเจ็ดได้ไม่ได้สี่สามเจ็ดได้ไหมได้หกเจ็ดสามได้ไม่ได้มีแค่นี้ สามเจ็ดตัวเดียวนะ พูดปากเปล่าดีกว่า
อืมปล่อยให้ออกปล่อยให้ออก
มันขัง ปล่อยให้ออก
อืม
ยังไงก็ต้องสามเจ็ด เป็นเลขที่เราไม่ได้แปลเพราะหนึ่งมันอยู่ในปกอยู่ ถามว่าที่มาของ แต่ว่าถ้าพูดเลขตัวนี้ผมจะชอบห้าสามเจ็ด สองสามเจ็ดหรือสี่สามเจ็ดแล้วตัวที่
ห้าสามเจ็ดสิบเอ็ด
ห้าสามเจ็ดสิบเอ็ดสามแปด แล้วก็จะมีชอบอยู่ตัวหนึ่งที่ผมเคยถูกคือสามสามเจ็ด
อ่า
เบิ้ลหน้า
เบิ้ลห้าป่ะ
แต่เขาจะเป็นกลุ่มตัวนี้ แต่ถ้าเขาดึงตัวเก่ามาตัวเขาจะเป็นหกเจ็ดสาม นี่หลักการอยู่ประมาณนี้
อืม
นะ
นี่ครับทีเด็ดอีกแล้วทีเด็ดอีกแล้ว
สามเจ็ดยังไงต้องสามเจ็ดนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากห้าสามเจ็ด เขาเรียกว่าเอาเลขสี่กุมารมาผสมกับเลขเจ็ดอ่ะ ก็เป็นห้ากับสามแล้วมาตบท้ายเจ็ดห้าสามดังอยู่แล้วล่ะ คิดว่าไม่ออกหรอกคิดว่าน่าจะเติมตัวนี้เข้าไปตัวแบบนี้ นะถ้าหลักการเอาตัวเก่าหลักร้อยมาตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นหกเจ็ดสามนี่ผมวางไว้แบบนี้ ตัวไฮไลท์เขาจะอยู่ตรงนี้ทำหัวหัวหัวรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันนะ ใครจะไปต่อไหนก็ได้ช่องไหนก็ได้ไปต่อลองดู
ต่ออะไรก็ได้เนี่ยหางอยู่สี่หางอ่ะ
หางอยู่สี่หางต่อไปลองดูเนอะ แต่ว่า
ง่ายๆ
มันมีปัญหาว่าตัวหัวงวดนี้ อาจจะพลิกกลับ ที่ไปที่มา ผมจะให้ดูเพราะจุดนี้ผมเพิ่งมานั่งดูเมื่อเช้าเออน่าคิดว่าตัวนี้ งวด งวดที่ออก แปดศูนย์ห้าเราก็นั่งดูอยู่นะแต่เราถอดรหัสไม่ได้
อืม
นี่เรามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้ปกติ ไล่เอาง่ายๆ ออกศูนย์สาม ออกสองเจ็ดสอง เก้าสามห้า มาออกหนึ่งเก้าหกแล้วมาออกแปดศูนย์ห้าตัวต่อไปก็อยู่ตรงนี้ สองตัวค่อนข้างแน่นอนไม่เกินหกเจ็ดสามอยู่ตรงนี้
เนี่ยไล่ขึ้นให้ดูขนาดนี้นะชัดขนาดนี้นะ
มันไม่ชัดใช่ไหมไม่ชัดใช่ไหม
อืม
ให้ดูอีกรอบ เผื่อคนไปเก็บไปฝันนะ งวดห้างวดก่อนของหนึ่งหลักแสนคือออกสามศูนย์สาม งวดต่อมาก็ออกสองเจ็ดสอง งวดต่อมาก็ออกเก้าสามห้า งวดต่อมาหนึ่งเก้าหกไม่โชว์หลักร้อยนะ แล้วงวดต่อมาก็ออกศูนย์ห้าตรงๆคือเป็นแปดศูนย์ห้า
อืม
งวดนี้ก็
นั่นแหละ
ไม่ออกเศษสามก็สามเจ็ดอ่ะ
เอาสองตัว
นะสองตัวไว้ก่อนแล้วหลักร้อยเราค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่งห้าศูนย์ดังหรือเปล่า
ดัง
ดังไม่พูดถึงไม่เอาศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่อะไรแบบนี้ดีกว่า
รถลุงหายในศูนย์เจ็ดผมให้อีกตัวหนึ่ง
ศูนย์เจ็ด เออศูนย์เจ็ดได้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดได้
เออ
มาบน เจ็ดสามสามเจ็ดมาบนจ้ะ
อืม
ล่างมีศูนย์
อ่ะ
นะ
เจอยังนี่แหละคำตอบที่เราอยากจะพูดนะ
ตอบเลยนะตอบเลยแบบนี้เลยถูกไม่ถูกเอาแค่ตัวเดียวอย่าไปซื้อ
อ่าไม่ต้องถาม เอาแค่นี้แหละอ่ะ
ก็เลขเราไม่เยอะนี่
อย่าปิดนะ
เขียนให้สักหน่อยเลยมั้งใจร้อนเลย
เขียนเลยเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมเหรอ
ข้างบนหน้าข้างบนนี่ยัง ผมเจอผมซื้อได้หกศูนย์ข้างล่าง
สาม สามเจ็ด
เจ็ดสามล่างศูนย์จ้ะ
สามเจ็ดบ่
สามเจ็ดเจ็ดสามเลย
นี่ สามเจ็ด ซื้อเยอะสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดสิบเอ็ดสามแปดก็ได้
เจ็ดสามเจ็ดสามหกตัวเดียว
สามห้าเจ็ดอะไรแบบนี้ก็ได้
คืออะไร แต่ล่างซื้อหกศูนย์ตัวเดียว
ครับ
อันนี้ผมดูเลขฉีกนะฉีกปลายปีเราเป็นเลขที่เราบริหารไปตาม
ชอบเหมือนกัน
ไปตามที่เราเห็นแต่ถ้าออกตัวหัวก็ไม่น่าเกลียด
สามเจ็ดมาสามเจ็ดมาเจ็ด
สามไม่มีแล้ว
ออกตัวท้ายก็ไม่น่าเกลียด
แต่พอสามเจ็ดกับสามเก้า
คือไม่ผมจะชอบสามเจ็ดเจ็ดสามนี่มีปัญหาหลักร้อยอ่ะ
อืม
แต่ถ้าสไตล์เขาดึงเอาตัวเก่ามาตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเลขหก
รูดเลย
หก
ชอบนะ
หกสามเจ็ดหรือจะหนึ่งสามเจ็ดแล้วแต่นะดึงตัวเก่ามาตัว
หกหกบ่มีหกบ่มี
หวยไม่ได้อยู่ไกลเนอะ
หกบ่มีวันนี้ผมมาเนี่ย
คือที่มาทำไมถึงว่างั้นผมผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องฝัน ฝันไม่เชื่อว่ามันจะแม่นหรอกแต่นอกจากถ้าแม่นก็อีกเรื่องหนึ่ง พอร้อยคนก็ร้อยเลขอ่ะ
งาน
ตัวแดงก็ไม่ออก ผมไล่ไปหมดแล้วนี่จนเป็นจะแค่เป็นกระดาษสีแล้วนี่
เออ
สามเจ็ดเขาไม่ได้อยู่ไกลนะอยู่ตรงนี้นี่
อืม
ตื้น
อยู่ตื้นๆตรงนี้แต่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้หลักร้อยก็อาจจะพ่วงถ้าถ้าเป็นเลขหาบก็อยู่บริเวณนี้ นะเราต้องดูเลขหนึ่งแล้วเลขเขาจะลอยลอยลอยขึ้นไปอ่ะ เขาจะอยู่บริเวณนี้ผมลองเชื่อมดูแล้วโอ้ เป็นไปได้แล้วมาเจอบันไดนี้
น่าสนใจ
ของปีอะไรเมื่อกี้ ของปีห้าหกอ่ะ แต่ตอนแรกเราหาช่วงต่ำๆใช่ไหม มันจะสับนี่ช่วงนี้ที่เราบอกช่วงแรกอ่ะ นี่เรามาไล่ตัวนี้ตัวนี้เราจะชัดเจนเพราะผมไล่ทุกที่ แต่เราจะมาตัดสินใจความน่าจะเป็นให้ฟังว่า จะเขียนกรอบดีหรือเปล่าไม่รู้ยังยืนยันเลขล่างไม่ได้ตรงนี้ไม่มีศูนย์แต่ว่า มันจะมีสามตัว
เขียนกรอบครบ
ปัญหาคือตรงนี้มันไม่มีศูนย์แต่จะมีสามตัว
หาจนเจอ
หนึ่ง หนึ่งมันเข้าเส้นนะผมหาวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะไม่เหมือนเดิมทุกอย่าง
งูกินหาง
ตัวหัวอาจจะเป็นหางก็ได้ไม่หอยหีบเฉยๆนะ
ตัวหางอาจจะเป็นหัว
อาศัยอาศัยหัวก็ได้เป็นหางก็ได้
อืม
ศูนย์น่าจะมาล่างจับปลามีแต่ตัวใหญ่ๆใส่กระสอบอยู่ช่วงช่วงที่มันออกหนึ่งห้าเจ็ดมันไม่ค่อยโชว์เต็มที่ ดูดีๆอ่ะเขาจะไม่โชว์เท่าไหร่เขาจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดแบบนี้เขาจะไม่โชว์ แต่เรามาดูดีๆนะ หนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกเห็นไหม ถ้าเขาเล็งไปที่ตรงนี้ก็เป็นสี่หกแปดก็น่าจะเต็มตัวหัวก็น่าจะต่อกันได้ มันจะมีที่มาอยู่ ห้าห้าเจ็ดห้าสามโอ้สวยนะตั้งตัวเลขสวย
งงงงงงวันนี้